titaree xiaowang เจ็ดแปดเก้า สวัสดีค่ะ สถิติบ็อกซ์ออฟฟิศในฮ่องกง บ็อกซ์ออฟฟิศรวมใน แปด วัน มังกรหยก ทำรายได้มากกว่า สี่ ล้านเหรียญฮ่องกง แซงหน้าบ็อกซ์ออฟฟิศฮ่องกง ของภาพยนตร์เรื่องก่อนๆของผู้กำกับฉีเคอ เรื่อง The Battle at Lake Changjin และเรตติ้งภาพยนตร์ เรื่องมังกรหยกที่ฮ่องกง ออกมาแล้วด้วยคะแนน แปดจุดห้า คะแนน และสถิติบ็อกซ์ออฟฟิศในฮ่องกง ณ เวลา สิบเก้านาฬิกา ของวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ แคปิตอลอเมริกา สี่ มีการเข้าฉาย สี่ร้อยยี่สิบแปด รอบ มีผู้ชมมากกว่า หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน คน และบ็อกซ์ออฟฟิศ หนึ่งจุดศูนย์เก้าศูนย์ ล้านดอลลาร์ฮ่องกง ขึ้นแท่นอันดับหนึ่งในรายชื่อบ็อกซ์ออฟฟิศวันเดียว บ็อกซ์ออฟฟิศสะสมเกิน สาม ล้านดอลลาร์ฮ่องกง ใน สาม วันหลังจากการเข้าฉาย ภาพยนตร์ศิลปะการต่อสู้ เรื่องมังกรหยก มีการฉายทั้งหมด สามสิบ รอบ มีผู้ชม สามร้อยแปดสิบเก้า คน บ็อกซ์ออฟฟิศในวันนั้น ทำรายได้ สามหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย เหรียญฮ่องกง อยู่ในอันดับที่ เก้า ในรายการบ็อกซ์ออฟฟิศวันเดียว และบ็อกซ์ออฟฟิศรวมใน สิบหก วัน หลังออกฉาย ทำรายได้สูงเกิน ห้าจุดศูนย์หก ล้านเหรียญฮ่องกง หรือ ห้าจุดสองสาม ล้านหยวน ภายใน สิบห้า วัน นับตั้งแต่เปิดตัวในตลาดฮ่องกง ซึ่งอยู่ในอันดับที่สอง ในรายการบ็อกซ์ออฟฟิศตลาดฮ่องกง ของภาพยนตร์จีนแผ่นดินใหญ่ ปี สองพันยี่สิบห้า จากแนวโน้มปัจจุบัน มีการคาดการณ์ว่า รายได้รวมทั้งหมดจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดจุดห้า ล้านเหรียญฮ่องกง หรือ เจ็ดจุดเจ็ดหก ล้านหยวน อย่างไรก็ตาม มังกรหยกยังออกฉายในหลายประเทศ ในตะวันออกกลางอีกด้วย ผู้ชมจะได้สัมผัสกับโลกแห่งความโรแมนติก และความกล้าหาญด้วยศิลปะการต่อสู้แบบจีนแท้ๆ ที่ได้รับการยอมรับจากคนทั่วโลก และปีเตอร์แพนได้แจ้งให้รู้ว่า โรงภาพยนตร์สุดหรูสองแห่ง ในสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ จะเปิดตัวภาพยนตร์เรื่องนี้ ในวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ โรงภาพยนตร์โวกซินิมาส และโรงภาพยนตร์ดูไบมอเรียล ซินิเมเช่น คูเวต บาเรน สุลต่านแห่งโอมาน สภาพแวดล้อมและเทคโนโลยีการรับชมที่หรูหราสุดๆ และการรับชมที่สมจริงนั้น เทียบได้กับ Cinity แอล อี ดี ก๊วยเจ๋งบรรยายตัวเองว่า เป็นบุคคลจากสมัยราชวงศ์ซ่ง ผู้บรรยายภาพยนตร์ได้กล่าวถึงจุดสิ้นสุดของราชวงศ์ซ่งเหนือ และใช้เป็นฉากหลังของเรื่อง เซียวจ้านสามารถดึงดูดความสนใจได้มาก ในช่วงการขายล่วงหน้าของภาพยนตร์ โดยได้อาศัยอิทธิพล และฐานแฟนคลับที่มากมายของเขา และเพิ่มผลการขายล่วงหน้า ซึ่งแสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่าเสี่ยวจ้านมีเสน่ห์ดึงดูดใจในตลาดภาพยนตร์ แต่ผลงานทางการตลาดของภาพยนตร์นั้น ถูกกำหนดโดยปัจจัยที่ซับซ้อน และเกี่ยวข้องกันหลายประการ ช่วงเทศกาลตรุษจีน ถือเป็นช่วงที่มีการแข่งขันสูงที่สุด ในตลาดภาพยนตร์ โดยกลยุทธ์การจัดตารางการฉาย และตารางเวลาฉายของภาพยนตร์ จะมีผลอย่างมากต่อรายได้จากบ็อกซ์ออฟฟิศ แม้ว่าคุณภาพของหนังจะดีเยี่ยมก็ตาม แต่ถ้ามีการฉายไม่มาก ก็คงยากที่จะทำรายได้สูงๆได้ เมื่อเราประเมินภาพยนตร์ เราต้องทำการวิเคราะห์อย่างรอบด้าน เป็นกลางและเจาะลึกในหลายๆมิติเช่น โครงเรื่อง การผลิต การแสดง สภาพแวดล้อมทางการตลาดเป็นต้น แทนที่จะสรุปผลเพียงจากผลงาน จากบ็อกซ์ออฟฟิศเพียงด้านเดียวเท่านั้น ในเวลา สิบเก้านาฬิกาสี่สิบนาทีของวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ ยอดขายรวม สิบเจ็ด วัน ของหนังในเทศกาลตรุษจีนปี สองพันยี่สิบห้า ทะลุ สิบหกจุดหกสองสาม พันล้านหยวน มังกรหยก มียอดขาย หกร้อยสี่สิบสองจุดเจ็ดสองเจ็ด ล้านหยวน หรือ สองจุดเก้าเจ็ดหก พันล้านบาท มีผู้ชม สิบสามจุดหนึ่งเจ็ดหนึ่ง ล้านคน มีรอบการฉายมากกว่า สี่แสนหนึ่งหมื่นหกร้อย ครั้ง นาจาครองอันดับหนึ่ง ด้วยรายได้บ็อกซ์ออฟฟิศสูงเกิน หนึ่งหมื่นหกร้อยหกสิบเอ็ด ล้านหยวน หรือ สี่หมื่นเก้าพันสามร้อยหกสิบ ล้านบาท มีผู้ชม สองร้อยสิบเจ็ดจุดแปดสามหก ล้านคน มีรอบการฉายมากกว่า สี่จุดหนึ่งเจ็ดสอง ล้านครั้ง อันดับที่สอง ถังดีเทคทีฟ หนึ่งพันเก้าร้อย ยอดขาย สามจุดศูนย์แปดห้า พันล้านหยวน หรือ หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อยหกสิบ ล้านบาท มีผู้ชม หกสิบสองจุดสี่ศูนย์ห้า ล้านคน มีรอบการฉายมากกว่า หนึ่งจุดแปดหกสี่ ล้านครั้ง อันดับที่สาม เฟิงเซินภาคสอง ยอดขาย หนึ่งจุดหนึ่งสี่เจ็ด พันล้านหยวน มีผู้ชมมากกว่า ยี่สิบสองจุดสองสามศูนย์ ล้านคน มีรอบการฉายมากกว่า เจ็ดแสนเก้าหมื่นสามพัน ครั้ง อันดับที่สี่ Bear in Fate ยอดขาย เจ็ดร้อยสี่จุดเก้าห้าสอง ล้านหยวน หรือ สามจุดสองหกสี่ พันล้านบาท มีผู้ชม สิบสี่จุดแปดหนึ่งแปด ล้านคน มีรอบการฉาย หกแสนหกหมื่นห้าพัน ครั้ง และอันดับที่หก Operation Dragon มียอดขายมากกว่า สามร้อยแปดสิบเอ็ดจุดหนึ่งสองสาม ล้านหยวน หรือ หนึ่งจุดเจ็ดหกสี่ พันล้านบาท มีรอบการฉายมากกว่า สี่แสนสามหมื่นหกร้อย ครั้ง จะเห็นได้ว่า มังกรหยกมีรอบการฉายน้อยที่สุด น้อยกว่า Operation Dragon ถึง สองหมื่น ครั้ง และในวันนี้พี่ปันก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะ สำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณมากค่ะ